พระอาจารย์ครับ ศาสนานี่มันเป็นสิ่งที่เจอได้ยากหรือเจอได้ง่ายครับ
โอ้ศาสนานี้เป็นสิ่งที่เจอได้ยากที่สุดนะ เป็นสิ่งที่เจอได้ยากที่สุด การเกิดเป็นมนุษย์ของพวกเราบางภพบางชาติ เป็นมนุษย์หลาย หลายสิบชาติก็ไม่เจอศาสนาสักทีก็มีนะ ปัจจุบันชาตินี้พวกเราโผล่ขึ้นในท่ามกลางของพุทธธรรมสังฆะก็ถือว่า เจอได้ง่าย แต่พวกเราก็ไม่ ได้ศึกษาที่จะเอาอะไรจากศาสนากันเลยนะ เป็นสิ่งที่เจอยากที่สุด ดูพระพุทธเจ้าใช้เวลาบำเพ็ญตนเพื่อที่จะให้เป็นพระพุทธเจ้านี้ใช้เวลา4 อสงไขยแสนมหากัปนะ อันนี้เฉพาะบำเพ็ญนะ พอมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยกว่าจะประกาศศาสนาออกมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร ประกาศออกมาแล้วเนี่ย คนทั้งหลาย ไม่มีความสนใจนี่ก็ถือว่าโชคร้ายที่สุดนะ เจอศาสนาแล้วไม่ สนใจฝักใฝ่ในศีลในธรรมนี้พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้ที่โชคร้ายที่สุด
จริงๆการเกิดเป็นมนุษย์ถือว่ายาก
ใช่
ที่พระพุทธเจ้าเคยอุปมาเหมือนกับว่าเต่าตาบอด100 ปีขึ้นมาหายใจได้ครั้งเดียว
ใช่
เราต้องเรียกว่าเข้ามาตรงจุดเฉพาะด้วย
ใช่
แต่พระอาจารย์เมื่อสักครู่บอกว่าบางทีเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยที่ยากแล้วเกิด10 ครั้งไม่เจอพระศาสนาเลยก็มี
โอ้อันนี้ <laughs> นับไม่ถ้วน
เพราะฉะนั้นชาตินี้เราได้เกิดเป็นมนุษย์เราได้เจอศาสนาด้วย ก็ถือว่า โชคดีกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อีก
โชคดีก็ใช่ แต่พวกเรามาตายใจ กันเองว่า ตัวเองจะเกิดเป็นมนุษย์อยู่ตลอด เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ละชาติก็ต้องเจอศาสนาอยู่ตลอด ด้วยความเข้าใจของความไม่รู้ ของมนุษย์ทั้งหลายอ่ะ เขามาเข้าใจตรงนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้นะ มันไม่เป็นอย่างนี้
แสดงว่าโอกาสอย่างนี้หายากมากๆเลย
โอ้หายาก หายาก หายาก แต่คนทั้งหลายก็ไม่ให้ความสำคัญกับศาสนานะว่าคืออะไร เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห มันวัดความสงสารตัวเอง มากที่สุดเลยนะคำว่าศาสนาเนี่ยนะมัน อธิบายการเวียนว่ายตายเกิดนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่คนทั้งหลายก็ ไม่ได้ใส่ใจเลย เขาไปเพลินอยู่ข้างนอก เขาไม่ได้ ตามคำสอนของพระพุทธองค์เลยนะ ดังนั้นถึงจะเจอศาสนาแบบเต็มรูปแบบ แต่ก็เหมือนไม่เจอ
ก็เพราะฉะนั้นถือว่าโชคดีก็ต่อเมื่อนำไปปฏิบัติ
ใช่
แต่ถ้าไม่ปฏิบัติโชคดีก็ไม่มีผล
ไม่มีผล ไม่มีผล ศาสนาเดี๋ยวนี้ทั้งรูปธรรมเสียงธรรมกลิ่นธรรมประกาศกึกก้องโลกอยู่ตลอดเวลา หา คนสนใจที่จะมีศรัทธาเนี่ยน้อยที่สุด
ก็แสดงว่าตอนนี้ชาวโลกที่เกิดมาอยู่นี่ ก็กำลังไม่ใช้ประโยชน์จากโชคดีเลยใช่ไหมครับ
พวกเราเกิดเป็นมนุษย์เจอศาสนาถือว่าเป็นผู้โชคดี แต่ไม่ทำให้ตัวเองเป็นผู้โชคดี คือไม่ทำให้ตัวเองเข้าไปหาศาสนาเลย
ไม่เอาไปปฏิบัติ
ไม่เอาไปปฏิบัติเลย ก็เลยเป็นคนไม่โชคดีในท่ามกลางของความที่มีโอกาสโชคดี
สาธุครับ